ครับผม อขอต้อนรับสู่ episode ที่หนึ่งนะครับผม วิธีนี้อ่า episode นี้นะผมก็จะแนะนำวิธีการ แบ่ง Patition นะผมการแบ่ง Drive Partition อย่างเช่นเรามี เอส เอส ดี แบ่งเป็น Drive C Drive D Drive E นะผมโดยวิธีที่ง่ายสุดนะผมแล้วก็เราจะพาไปอยู่ใน ช่วงของวิธี basic นะผมคือคือใช้ ใช้แบบปกติใช้ Windows นะผมใช้โปรแกรม utility นะผมของ Windows เลย กับอีกอย่างหนึ่งคือ กรณีที่ เราไม่สามารถที่จะ แบ่ง จากได E ไปได C ได้นะผม ก็จะสอนวิธีทำนะผม แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะผม โอเค ก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับผม คำเตือนนะผมอันดับแรกคือสำรอง backup ข้อมูลไว้ หลังระหว่างทำเนี่ยอาจจะมีผลกระทบอย่างเช่นจอฟ้าหรือ ข้อมูลหาย Windows เปิดไม่ติดนะผม อาจจะบูต Windows ไม่ขึ้นเลยก็ได้นะ ผลอย่างอื่นที่ตามมาอย่างเช่นข้อมูลหาย ไม่แนะนำให้ข้ามขั้นตอนทุกขั้นตอนนะผม แนะนำว่าให้ดูจนจบนะผมเพราะว่าบางทีอ่ะผมใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆไว้เนี่ยอาจจะลืม อาจจะอาจจะอาจจะลืมก็ได้นะผม ก็แนะนำว่าอย่ากรอคลิปเลย โอเควิธีแรกนะผมก็คือการใช้ Computer Manager Management นะผม โอเค การเข้า Computer Manager นะผมมี สอง วิธีนะผม วิธีแรกนะผมก็คือคลิกขวาที่ This พี ซี เครื่องนี้ครับผม มา สองถึงสาม วิธีนะ แล้วก็ กดแสดงเพิ่มเติมนะผมแล้วก็กดจัดการนะผม นี่คือวิธีแรก ทีนี้จอดำเนี่ยก็คือเข้าสิทธิ์แอดมินนะผมให้กดคำว่าใช่นะผมต่อไปนะครับผมวิธีที่สองนะผมก็คือ ไป This พี ซี ตรงนี้นะผมกรณีที่ไอข้างหน้าเดสก์ท็อปเนี่ยไม่มีไอคอนขึ้นนะผมคลิกขวานะผมแล้วก็ แสดงเพิ่มเติมนะผมแล้วก็ จัดการ ได้เหมือนกันนะ จอดำก็คลิกคำว่าใช่นะ
มาได้หน้าตานี้ขึ้นมา จากนั้นไป Disk Manager Management นะผม จากนั้นถ้าจะเห็นตัว อ่า เขาเรียกว่าตัว Partition นะผม Partition ก็คือเนี่ย Partition ได้ D ได้ E ได้ C นะผม แบ่งเพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความเร็วแล้วก็จัดสรรข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ ก็จะแบ่งไว้แบบส่วนนี้ของระบบส่วนนี้คือเก็บไว้ใช้อะไรประมาณนี้ครับ มันจะช่วยให้เครื่องทำงานเร็วขึ้นนะผม เพราะว่ามันจะเรียกถูกจุดนะผม โอเค อันนี้มันลึกค่อนข้างจะลึกนะผม ผมขออนุญาตอธิบายสั้นๆนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมาเนี่ย ถ้าเราจะแบ่งใช่ไหมครับ อย่างเช่นเช็คแบบ อ่ะ สมมติว่าผมมีไดไดดีเยอะใช่ไหมครับ ไอไดแซไม่เกี่ยวนะครับ อ่าไดดีเยอะเนี่ย ผมก็อยากสร้าง partition ใหม่ ก็วิธีการก็คือเราคลิกขวาที่ไดดี นะผม อย่ากดกด format format นะครับ คำเตือนห้ามกด format format คือจะล้าง ข้างในหมดเลยนะครับ เตือนแล้วนะ แล้ว split split ก็คือการแบ่ง อืม Split ก็คือการแบ่ง โอเค ทีนี้เขาถามว่า ทีเนี้ยการแบ่งเนี่ยคุณจะแบ่งเท่าไหร่ ก็คือแบ่งออกไปเท่าไหร่ เรามีอยู่ เรามีอยู่ ก่อนก่อนแบ่งเนี่ยเรามีอยู่ประมาณประมาณแสนแสนสองอ่ะ วิธีง่ายๆคือเราคิดเลขครับ ฮึบใช้อะไร ใช้ตัวนี้ กดตัวข้อมูล ผมพยายามทำวิธีที่ง่ายสุดครับ โอเค โอเค มาต่อครับ เมื่อกี้การ์ดเต็ม memory เต็มนะผมลืมเช็ค <laughs> โอเค อ่าอันดับต่อมานะผมก็คือเราแบ่งมันออกมาหมื่น เอ้ยเออหมื่นเมกะไบต์เท่ากับหนึ่งกิก เอ้ย เออสิบกิกขอโทษสิบกิกนะผม เออ วิธีง่ายๆก็คือใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะครับผม เราจะไม่คำนวณกันในนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ new simple volume next F อ่ะไป B เงี้ย อันนี้คือแบบ basic เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันจะพาอ่า file system เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็น เอ็น ที เอฟ เอส สำหรับ Windows นะผม สาเหตุก็เพราะว่า สาเหตุเพราะว่าไอ้ เอฟ เอ ที เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย มันจะใช้กับ Linux นะ ก็คือใช้กับ Linux ได้นะครับผม แต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะใช้กับ Windows เดียว เพราะว่าเครื่องผม Windows หมดเลยเนาะ ก็ใช้ Windows เอา แล้วก็ อ่า ตัวนี้ default ไม่ต้องปรับอะไร แนะนำนะ แล้วก็อันนี้ก็บอกว่า อ่า student เอาไว้เรียนนั่นแหละ แบ่ง partition ไว้จะเรียนนะครับผม <coughs> แย่ละ <laughs> คอแห้งเฉยเลย Perform ก็คือให้ format ก่อน แนะนำว่า อ่ะ ถูกคน format ทิ้ง แล้วก็อันนี้คือ com อ่า compression compression แปลว่าแบบ น่าจะบีบอัดปะถ้าจะไม่ผิด กด next ปึ๊บเห็นไหมครับ เราได้ได้ B ขึ้นมา นี่คือแบบ basic อ่ะ อย่างต่อมาเนี่ย ผมรู้ว่าทุกคนต้องการปัญหานี้ โอเค ต้องการวิธีแก้ปัญหา วิธีแก้ก็คือ ถ้าเราจะได้เอาได้ B เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะ delete ก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราจะกลับเข้ามาในเดิม ในได้ D ทำยังไง ก็คลิกขวา กด extend ปึ๊บ เห็นไหม อ่ะ ปึ๊บ ถอยทางอีกครั้งนะครับ เรา unlocal ก่อน unallocate unallocate ก่อน ก็คือมันไม่ถูกจัดสรรว่าถ้าไปอยู่ในไหน คือถ้าเราไม่รวมกับ partition อื่นเนี่ย มันก็จะไม่ไม่ใช้ มันจะสูญเปล่านะผม วิธีการก็คือต้องมาดูสีดำๆเห็นไหม คลิกขวา ถ้าเรารวมมานะ จะรวมจากไอ้สิบกิกเนี่ยที่เราแบ่งออกมาเนี่ย รวมกับที่เดิมก็คือ Data เนี่ย เราแค่ extend เข้าไป ซับซ้อนนิดนึงนะ extend extend แปลว่ารวม รวม กด Next กรณีที่อยากจะแบ่งก็ปรับได้เนาะกด next กด finish นี่คือวิธีพื้นฐาน เราก็จะกลับ อ่ะ ทีนี้เห็นไหมกลับมาละ ข้อมูลกลับมาแล้ว ทีนี้ปัญหามันอยู่ว่า ถ้าเราสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยไดดีนะเห็นไหมอย่างของผมนะเห็นไหมไดซีเต็ม นี่คือปัญหาที่ผมตอนนี้มีอยู่อะไรจะทำคลิปนี้แหละ อ่า ไดดี ไดดีเนี่ยมันมีว่างเห็นไหมว่างเยอะเลย มีตั้งหกสิบเอ็ดกิกนะ เราแค่แบ่ง ปกตินะ วิธีปกติเนี่ยเราจะแบ่งใช่ไหม อ่ะเราแบ่งเป็นหมื่นใช่ไหม เราแบ่งเป็นหมื่นหมื่นหนึ่งปุ๊บ กด next โอเค คลิกขวา เห็นไหมว่าเราไม่สามารถ extend ได้ สาเหตุ สาเหตุนะครับ ง่ายๆคือ อ่า ตัว Drive C เนี่ยเป็น Drive ของ Windows ซึ่ง Windows ทำงานอยู่ แล้วถ้าเราไปแก้ไขปุ๊บ Windows จอฟ้าที หรือว่า ผมลองใช้หลายวิธีนะ ก็ผมลองใช้ command แบบ ซี เอ็ม ดี ครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ ผมอ่ะไม่ต้องลงลึก อ่า ลองใช้ command ละ ผมลองมาถ่ายวิธีละ วิธีที่ work ที่สุดก็คือการใช้แอปพลิเคชันช่วย นั่นแหละวิธีที่ง่ายสุด โอเค ทีนี้ถ้าคุณอยากจะ เอาตัวเนี้ย เอาข้อมูลที่ได้เนี่ย ไปใส่ใน Drive C เนี่ย วิธีการก็คือใช้แอปพลิเคชันช่วย สิ่งนั้นเรียกว่า Aomei ใช่ปะอ่ะ Aomei Aomei อ่านผิดก็ขออภัยนะ Aomei ถ้าผมอ่านถูก โอเค Aomei เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ ผมแนะนำนะ โอเค ให้ใช้เวอร์ชันเก้า เพราะว่าเวอร์ชันสิบเนี่ยมันจะเสียตังค์ มันเป็นเวอร์ชัน Pro โอเคนะ เวอร์ชัน Pro หมายความว่ามันจะแบ่งไม่ได้ ก็คือมันล็อกไว้ต้องซื้อก่อน ฉะนั้นแล้ววิธีง่ายสุดก็คือใช้เวอร์ชันที่ต่ำกว่านั้น เพื่อแบ่ง ถ้าอยากลองจะลองอยากลองก็ลองได้นะ ไม่ห้าม ก็ใช้เวอร์ชันเก้า นะครับ อาจจะพูดเร็วนิดนึง โอเค ก็ไปกดที่ดาวน์โหลดเห็นไหม อ่ะ ทีนี้มันมีเวอร์ชันสิบ ก็คือ Letter เวอร์ชันเก้า หกสิบสี่ อ่ะ ทีนี้ถ้าจะถามว่า เอ็กซ์ แปดสิบหก คือ สามสิบสอง บิต S X หกสิบสี่ คือ หกสิบสี่ บิต นะครับผม ก็ใช้ หกสิบสี่ ครับ แต่ว่าผมก็กด เอ็กซ์ แปดสิบหก ไปก็ไม่เห็นมีปัญหา อ่า ได้กันนะ โอเค ทีนี้เวลาโหลดปุ๊บเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โหลดมาปุ๊บแล้วก็ติดตั้งตามปกติเลย กด next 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 น่าจะได้อยู่นะ โอเค เราได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหม ชึบ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วกด ก็คือเราได้แอปมาปุ๊บ ขอสิทธิ์แอดมินก่อน ชึบ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า อันนี้คือน่าจะงงๆนิดนึง วิธีการก็คือเราดูก่อนว่าเช็คก่อนว่าเรามี allocate ไหม allocate อ่า allocate อ่า อันเนี้ยมันเป็นดอกจันก็คือยังไม่ถูกจัดสรร ฉะนั้นแล้วมันจะว่างก็คือเราถูกแบ่งได้ดีเดิมนั่นแหละ คลิกขวาที่ตัวไดซีเพื่อจะรวมเมดเข้าด้วยกัน วิธีการก็คือ merge partition ก็ได้ แล้วก็ allocate อันนี้ก็ได้นะ ไม่ผิด หรือ design แล้วก็ assign อ่า assign free space from partition อันนี้คือ อย่าลืมนะว่าไอ้ดอกจันอะคือ allocate อ่า แย่ละ ทุกคนเริ่มงงละ อ่า ทีนี้ไปอยู่ที่ system ป่ะ ป่ะป่ะเช็คก่อน Merge ก็ได้นะ ผมว่าผมใช้ merge เดี๋ยวไม่ชัวร์ ในวิธีนี้ผมใช้ merge นะครับ แล้วก็ allocate ครับ ทีนี้จากนั้นมันจะไม่เริ่มเลยก็คือกดตัว apply ก่อน เช็คก่อนนะครับ แนะนำว่าเช็ค อ่ะ วิธีการก็คือเห็นไหมได้ D ไปได้ E แล้วก็แบ่งไปได้ C ได้ C ก็จะเพิ่มมาเป็น สามร้อยหกสิบห้า กิกนะครับผม แล้วกด process Windows พี อี เอาละถึงเวลาที่ต้อง ไม่ต้องตกใจ ชึบ เข้าสู่ restart อันนี้ไม่ต้องตกใจนะผม มันก็คือโปรแกรม มันคือ Windows พี อี นะ ไส้ในมันอะ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่จัดการอีกที ต้องลุ้นว่าไฟล์เครื่องจะหายไหม ไฟล์อัดคลิปนะ แย่ละ ได้อัดใหม่แน่เลย ทีนี้ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรมันก็ปล่อยมันไป โอเคครับ <coughs> โอเคครับ เมื่อถึงตอนนั้นก็คือเราจะกด restart ได้นะครับผม หรือว่า restart เองนะผม โอเค โอเค สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย อ๋อ อย่าเพิ่ง เห็นไหมครับ ผลงานผมก็คือ เราสามารถที่จะแบ่งได้ สรุปนะผมก็คือเราสามารถที่จะแบ่งได้ดีนะ เปิดความสว่างนะ โอเค สามารถที่จะแบ่งได้ E ได้ D อ่า เพิ่มได้ ลดขนาดได้นะผม แล้วก็สร้าง Patition ได้นะผม แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขเอาได้ D เนี่ยใส่ได้ C ได้นะผม ก็เคยฉันใช้โปรแกรม Aomei นะผม ส่วน command นี่ผมเคยลองไหม เราเคยลองแล้วครับ ก็ไม่รอด ยังก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะผม ก็หรือมีวิธีทำ command ก็ได้นะผม ก็แนะนำได้นะผม แล้วก็ถ้าเป็นพวกแบบไม่ใช่แบบ จี ยู ไอ หมายถึงแบบ Microsoft Server ป่ะ พวก Windows Server ก็มีวิธีหนึ่งนะผม ก็จะไม่เหมือนกันนะผม ไม่เหมือนกับตัวที่มันมีแบบ จี ยู ไอ แบบนะ แบบ User ใช้อะครับ ไม่ใช่แบบ Server นะ